รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสาวศุภมาส อิศรภักดี ขับเคลื่อนงานด้านสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้มีประสิทธิภาพคุ้มค่ากับงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรค่ะ เมื่อวานนี้ นางสาวศุภมาส อิศรภักดี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานกรรมการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ท่านได้เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการค่ะ โดยมีนางสาวซาบิดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะกรรมการเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงนะคะ ที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี โดยนางสาวศุภมาสก็ได้พูดนะคะว่าการประชุมในครั้งนี้ คณะกรรมการได้ร่วมกันพิจารณาปรับแผนการดำเนินงาน และแผนงบประมาณประจำปี 2569 ค่ะ ท่านบอกว่าปรับเพื่อให้สอดคล้องกับงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรจากสำนักงาน กสทช. เพื่อให้การขับเคลื่อนงานด้านสื่อปลอดภัยและสื่อสร้างสรรค์เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จากงบประมาณที่ได้รับการจัดสรรนะคะ ซึ่งคณะกรรมการกองทุนก็ได้ร่วมกันพิจารณาค่ะ โดยเห็นควรปรับกิจกรรมให้สอดรับกับงบประมาณ โดยพิจารณาถึงประสิทธิภาพการใช้จ่ายงบประมาณ ให้เกิดความคุ้มค่าสูงสุด และเพื่อให้การดำเนินกิจกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์และนโยบายของกองทุนค่ะ และยังสอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันและอนาคต ตลอดจนร่วมกันพิจารณากำหนดขอบเขตของการดำเนินงาน และระยะเวลาในการดำเนินงาน โดยไม่ให้กระทบกับภารกิจหลักของกองทุนนะคะ ท่านบอกว่าขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ว่า คณะกรรมการได้ร่วมกันพิจารณารายละเอียด แผนการเงิน และงบประมาณอย่างถี่ถ้วน โดยมุ่งเน้นการใช้จ่ายงบประมาณให้คุ้มค่า และเกิดประโยชน์นะคะ และเกิดประสิทธิภาพสูงสุด ในด้านการสนับสนุนการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ